สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มาพบกับข่อยอีกแล้วในเกม ฟรีฟาย เอ๊ะจุกทุกคนเอ๊ะ ไม่เจ้า เปิดเทอมหรือยัง ฮะ เปิดเทอมไป เฮ้ย M4 ว่ะ เนี่ย กูสิเล่น M4A1 ระเบิดแก้วระเบิดที่แน่นะ กับ MP40 หา MP40 ก็แม่ อะไรนั่นน่ะแตกนะ แตกเอามาแตกเอาไปลิงคนดีเป็นคนดีๆบ่เป็นภูมิใหม่ แตก ยังเนี่ยเกิดอะไรขึ้นมู่เจ้าคือตายไว้แท้ ตัวนี้แม่ผู้หญิงนี่แม่ฮะเฮ้ยโอ้โหเก็บเสียงเก็บเสียงอยู่ในตาลาสังหารเออเอ็มโอ้เอาแมงแมงเอาแมงแมงแมงตกลงมาตะเหิงตกลงมาตะใสมันมาเจออยู่ทางนี้โอ้ยนอนมาหลายแท้นอมาหลายแท้นอมาหลายแท้นอ มาหลายแท้นอเออเอา อยู่บ่อยากก็ได้สี่ตัวบัดนี้ หัวจะลงมาได้สี่ตัวพี่น้อง หัวจะลงมาก็ได้สี่ตัวแล้ว หัวจะลงมาก็ได้สี่ตัวแล้ว แล้วผู้ใดยิงกันผู้ใดยิงกันอยู่แถวนี้เนี่ย ขอไปเสือกก่อนนะ ตรับ มันยิงกันอยู่นี่ตายสำบ่คอยสอดหลอดมาเจ้าสมหน้า เออได้เป็นคนสอดหลอด มันก็รู้สึกจังซี่นี่เอง <laughs> หมองนี้มันเป็นจุดอับโอ้โหอยู่ทางนั้นติอยู่ทางนั้นติใส่ ปั๊มปั๊มยาก่อนป๊าดก็สิข่อยแป๊ดเดี๋ยวข่อยไปหาซื้อแนวสอมกอกัน เดี๋ยวข่อยไปหาซื้อแนวสอมกอว่าข่อยเห็นมันอยู่นี่ละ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 มันไปใส่ละ มันไปใส่ละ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  <coughs> เจ๊เห็นแล้วน้ำหามึงตั้งโดนกูน้ำหามึงตั้งโดนจนกูสอมก้อนแล้วหัวตาพ่อหัวตาพ่อตายไปซะ ตายไปซะ <laughs> หกตัว ว้าวค่อยฆ่าได้หกตัวแล้วพี่น้องเฮ้ยมันผู้ใดใส่ปีก ผู้ใดใส่ปีก แตก มักแข้ง M4A1 ของแต่งเนี่ย ของแต่งสามดอกนี่มักไรมักอีหลีพี่น้อง <coughs> ไม่ได้นะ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 ก็ไรเดี๋ยววะคนก็ไรเดี๋ยวนะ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  เหรียญโอ้ยเหรียญก็ไปซะวะเก็บจะข้าวก่อนเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอยิงกันก่อนเอ้า มันมาเห็นว่าข่อยอยู่ทางนี้อีหลีแต่วะ ฮะ ฮะ ไปหอนาฬิกาดีกว่าไปหอนาฬิกาดีกว่า ไปหอนาฬิกากันนะ เฮ้ยมีคนบ่นะ นี่ใช่ปะ เอ๊ะว่าหันข่อยว่าข่อยเห็นคนเด้แวบๆอยู่เด้แถวป้อมนั่นเด้กูว่าแล้วกูว่าแล้วไงกูว่าแล้วไงกูว่าแล้วไงเล่นมาแล้วเล่นมาแล้วหนีจากเลโซนมาแต่หมาจออย่างเดียวนี่แหละคือสาเหตุที่ข่อย สาเหตุที่ข่อย เอาเก็บกระสุนมาหลายๆก็ย้อนจังซี่ล่ะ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 ก็ย้อนไอ้สวเนี่ยล่ะก็ย้อนเจาะไอ้สวเนี่ยล่ะเนี่ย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 นั่นนั่นนานแตกแท้นะจะมันหลายเนาะจะมันหลายนะซื้อออกมาทำไม บ่เจ้าก็ข่อยบ่เจ้าก็ข่อย พาสิโถ M4 A1 ไหม เล่นโคนมันเลยวะ3ดอกนะของแต่งอะของแต่ง3ดอกเล่นโคนมันวะ <laughs> ไปหาเก็บกระสุนตัวกันกระสุนเหลือหน่อย <laughs> 32 นัดนะ เฮ้ยหาดักคนกันนะ <coughs> ข้านเรียนแล้วข้านเรียนแล้วนะข้านเรียนแล้วนะ ใจระเบิดแล้วเธอคนเป็นสาระเบิดคนเป็นสาระเบิดเนาะคนเป็นสาระเบิดเนาะอยู่ใส่เบิดเนาะเอามาหาควายยิงแน่เฮ้ยนะถามหากะพอรถถามหากะพอรถมาเรียนตรงแนงมาแล้วก็ยิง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 แล้วก็ตั้งไอ้ทอวอค่อยก็สิยิงเจ้าแล้วก็ตั้งไอ้ทอวออีกสันแล้วเตะค่อยก็สิยิงเจ้าอยู่พอปันนีลาตั้งอีทางแม่ตั้งอีทางแม่ทอวอเบิดละเตเนาะตายสัมบอ <laughs> เบิดละเตเนาะ เบิดแล้วเตเนาะไอ้ซาวา มีอีกโอ้แลนมาอีกแล้วแลนมาอีกแล้วแลนมาอีกแล้วอยู่กกใหม่นั่นโอ้ยตั้งอีกแล้วสวอตั้งอีกไอ้สวอตาย <laughs> ตั้งบ่วิดขาตั้งบ่วิดขา <laughs> กูเคยเป็นกูเคยเป็น <laughs> เฮ้ยอยากหัวเด้อยากหัวเด้ <laughs> ขาละ11 โตแล้ว11 โตแล้ว <laughs> โอ้ยอยากหัวเด้อยากหัวเด้ง่ายแท้เนาะง่ายแท้เนาะ <laughs> วงก็อยู่ไกลเฮาอยู่วงอยู่ไกลอยู่วงอยู่ไกลอยู่บ่ต้องฟ้าบ่ต้องฟังก็ได้ตัว และมายามใดก็ได้แต่วงซ้ำนี้ขอไปหาเก็บกระสุนกันเดี๋ยวมันต้องเก็บหลายๆกระสุนน่ะ ได้ยังแม่ก็ยังดีได้เอ้าได้ยาเฉยได้ยาเฉย หากระสุนก่อนหากระสุนก่อนอันนี้เด้กระสุน A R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  กระสุน <laughs> โอ้ยมันไม่ถึงนะมันไม่ถึง ไปหาเข้าวงดีกว่า หวังว่าสิบ่มีผู้ใด มาดักข่อยมันก็ต้องเข้าวงคือกันละไปไปเฮาไป หวังว่าสิบ่มีผู้ใดอยู่ฟังทางข่อยดอกข่อยว่านะข่อยคิดว่านะเอาบ่ไปเก็บดอกอุ้ยนี่ไปเก็บดีวะบ่อุ้ยมีคนใส่ airdrop เอ้ย airdrop นะมีคนใส่โดรนวะ มันต้องอยู่ฝั่งนี่แล้วมันโดรนมันอยู่แถวนี่มันต้องอยู่ฝั่งนี่ เอ้ เสียวดากกี่ได้ข่อยก็เลยไอ้เจ้าว่าข่อยตั้งมา14ลูก <laughs> พอเวลาพนักงี้กันโอ้ยจะเอาเสือกเสือกเสือกสอดลอดสอดลอดลาดมาได้ตัวหนึ่ง12 ตัวแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> ขาได้หลายแต่ว่า <laughs> คือเหมือนแต่ว่า <laughs> เหลืออีกสักตัวเหลืออีก2 ตัว2 ตัวมันอยู่ไส มองหันมันยิงกันทางนี้ผู้ใดยิงมันมันก็ต่างอาจจะว่าทางพุทธใช่ปะอันนี้อยู่ป้อมนี่เองอยู่ป้อมนี่เอง อยู่ป้อมนี่เอาบ่ถือ บ่ถือ เนี่ยมันยิงกับผู้ใดวะ ไผวะมันยิงข้างนี้เด้พี่น้อง นี่ใช่ปะ มันเจ้าเห็นบ่ วงก็อยู่ทางข่อย <laughs> ดีอยู่ดีอยู่อุ้ยนั่นดิ มันอยู่ป้อมนั่น แต่ว่าวงอยู่ไกลข่อยนะหมอเจ้าต้องโดดป้อมลงมาล่ะนะ เฮ้ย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 ยิงผู้ใดวะเฮ้ยมันยิงผู้ใดวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข่อยสอดมันก่อนเอ้ามันย่ำยิงมันบ่ขึ้นเป้าเนาะ เฮ้ยมันอยู่ไสวะอีกตัวหนึ่งไหมข่อยอยากเห็นอีกตัวหนึ่งเด้วะ หาว่าท่านผัวอยู่ข่อยเสียว เสียวหลักเสียวหลักเสียวหลัก อันนั้นเด้มาแล้ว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  เฮ้ย บักป้อมนี่ค่ะ มันมีคนอยู่สองป้อม ป้อมแรกที่ข่อยเห็นเนี่ยนั่นอีนี่มันมาจากป้อมสองเฮ้ย มึงเนี่ยนะให้กูก็บ่ได้นะมึงจะมาขี่แพงเนาะกูอุตส่าห์เห็นเนี่ยโอ้โหอุตส่าห์ว่าสิตั้งกับระเบิดล่อมาดิล่ะออกมาทางขวาเลยหมอออกมาทางขวาออกมาทางขวาเหยียบกับระเบิดข่อยน่ะมาทางซ้ายวะมาดิล่ะมาดิล่ะกูยานมึงติมาดิล่ะมึงเอากูลงเตะมึงเอากูลงเตะตรังอื้อหือมึงเอากูไม่ลงอยู่แล้วมึงเอากูไม่ลงอยู่แล้วนะ13ตัวนะเบาๆดีใจไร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 ขอบคุณอะไรที่รับชมรับเบิ่งข่อยจนจบนะสุขุสุขนะ <laughs> เมื่อยแห้งตานี่ เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันอุ้ย13ตัวลัดกัน หลักนัดจบๆบ๊ายบาย